ไก่จ๋าหันมาทางพี่จะบอก หิวไก่ฟรีดอยจังเลย จะมีคนสวยใจดีแถวนี้ให้กินไก่ฟรีดอยไหมนะ
โอ้โห คนสวยใจดีก็มา อ่ะ เอาไป
โอ้ยไก่ฟรีชดรายของเลิฟอลาวซีซ่าชอบสุดๆเลยฮะ เพราะว่าไก่ฟรีชดรายของเลิฟอลาวเนี่ยเขาเป็น complete ฟรีชดราย ซึ่งแตกต่างจากฟรีชดรายทั่วไปนะ มีส่วนผสมเหมือนบาร์ทานแทนอาหารได้ เนื้อไก่ก็แบบเดียวกับที่คนทานไม่เค็ม แม่ไป pre-order ไว้ให้ซ่าเยอะๆเลยนะ
วายซีซ่าเชย เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้อง pre-order แล้วนะ สั่งได้ที่แคตตี้แฟตตี้เลย ไม่ต้องตุน ไม่ต้องรอ ไม่ต้องลุ้น ของแท้ส่งตรงจากโรงงานแน่นอน ซีซ่าชอบกินไก่ฟรีชดรายขนาดเนี้ย รู้ไหมเขามีวิธีการให้อาหารฟรีชดรายกี่วิธี
ซีซ่าขอคิดก่อนนะ บางครั้งแม่ก็ให้กินเป็นมื้อหลัก บางครั้งแม่ก็แช่น้ำให้ซ่ากิน บางครั้งแม่ก็โรยในอาหารเม็ดและอาหารบางครั้งแม่ก็ให้เป็นรางวัลเพราะซีซ่าเป็นแมว
เปีย เก่ง
ขอตอบว่าสี่วิธีละกันฮะ
ถูกต้องเก่งมาก อ่ะ นี่รางวัล
แม่รู้ไหมฮะว่าแม่จะเป็นคนสวยใจดีกว่านี้อีกนะ ถ้าแม่ให้ซ่ากินเฉยๆโดยที่ไม่ต้องตั้งคำถามอ่ะ